สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วนะจ๊ะ ฝนพากินคือเก่าจ้ะ ฝนได้เป็นตำซั่วจ้ะ ตำซั่วใส่หมูยอจ้ะ แล้วก็มีของแอมสามอย่าง มีกุ้งนะจ๊ะ มีปลา ปูอัด ว่าสิว่าปลาหมึกเยอะ <laughs> ปูอัด แล้วก็ไก่ย่างจ้ะ แล้วก็มีผักสวนครัวนะจ๊ะ ยกเว้นหอมแดงใหญ่นี่ หอมแขกนะเพิ่นเอิ้นเนาะ ซื้อมาจ้ะ นั่นก็ที่บ้านหมดเลย ฝนขออนุญาตกินจ้ะ กินนำฝนจ้ะ กินตำซั่วนำฝน มาเลยจ้ะ ฝนเอิ้นสู่คนนะจ๊ะ มาคุณป้าทั้งสอง <laughs> แล้วก็พ่อกับแม่นะจ๊ะ พี่ชายสองคนนะ พี่เพนมา เมื่อวานนี้ไปหาเย่มาจ้ะ หางบ่ได้ถ่ายวิดีโอ เสียดายอยู่ เวลาหน่อยก็เลยบ่อยากเอาเวลาแบบได้เว้านำมาตั้งกล้องนะจ๊ะ เว้าทั้งเว้าทั้งกลืนน้ำลาย ได้กอดน้องอันนี้เทื่อนึง <laughs> ก่อนกลับ มาจ้ะ เปรี้ยวหวาน มะเขือพวงใหม่ๆ อ่อนๆ แล้วจ้ะ ฝนตัดมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> หย่ำเพลินเลยจ้ะ มันอ่อนไหมจ้ะ มันเพิ่งเป็นดอก มันเพิ่งเป็นดอกว่าซั่น เว้าบ่ถูก มะเขือพวงนี่ลดน้ำตาลในเลือดมาจ้ะ ฝนเคยอ่านอยู่แต่ฝนลืม คนเป็นเบาหวานกินดี ฝนจำบ่ผิดอาจจะลดน้ำตาลในเลือดนะ แซ่บจ้ะ แซ่บ กุ้ง ฝนบ่ตำใส่จ้ะ คุณผู้ชมฝนจะตำใส่เนาะ แป้ง <laughs> โหระพาจ้ะ เข้ากันหอม ปูอัด <laughs> พูนขาวนะจ๊ะนะ พลู <laughs> ออกเสียงบ่ถืกแล้ว หอมแขกจ้ะ หอมแดงใหญ่ ต้องกินจ้ะ แม่มันซื้อมาไว้หลาย คันบ่กินกับแจ่วกับป่นมันก็สิเน่าถิ่มบ่ มันอยู่ได้โดนปานใดบ่รู้ ฝนบ่รู้นะ ฝนเสียดาย บ่ได้มีเมนูหยังสิเฮ็ดกินนะจ๊ะ หอมแดงใหญ่นะ นอกจากยำ ใบน้อยๆ จ้ะ วันหนึ่งใส่ซ้อน มืออีกแล้ว <laughs> ฝนว่าฝนมีมะระอยู่ สองสามหน่วยน้อยๆ เห็นหน่วยเดียว มะระจ้ะ ฝนเห็นมีอยู่สามหน่วย แต่ฝนเห็นหน่วยเดียว มะระขี้นก ขมแต่น้อย น่าจะสองหน่วย <laughs> มะระขี้นกว่าแซ่บ ฝนกินดีๆ จ้ะ ฝนว่ามันน้อย มันน้อยแล้วมันขมแล้วมันหายไปไว ยำปุ๊บ หายไปกับลิ้น <laughs> มาเด้อจ้า กินนำฝน เออ นี่กัน นั่งผู้เดียวนะ ปกติแล้วฝนสิมักซื้อสาวขอนแก่นฝนว่าถึงหมูยอนะจ๊ะ ถือว่าก็เต็มปาก <laughs> ปกติฝนสิซื้อสาวขอนแก่นไว้ติดบ้านแต่มื้อนี้หั้งนี่เป็นหมูดีแล้วจ้ะหมูยอยี่ห้อหมูดีแม่นบ่เนาะฝนจำซื้อผิด <laughs> แซ่บอยู่จ้ะ วันนี้แซ่บสุดเลยมะเขือพวงกับบักแข้งมันอ่อน ฝนกินไก่กันมันไม่ได้เสียใจ ขออย่าแทงสินะจ๊ะเนาะขอเป็นนางจีนกัน ฝนเบิ่งนางจีนหลาย ฝนคลั่งไคล้มาก <laughs> เห็นมันกัดกินแบบสิก็สิแซ่บ มันก็แซ่บเลยจ้ะ เทือนๆดีนะ คันฝนดึงๆแบบนี้น้ำแขวปลอมฝนหลุดเนี่ยยังหัวเรอดแล้วจ้ะ หยอก <laughs> ก็ต้องได้ใส่ละเท่ากันนี่จักหน่อยกันละ มักแหนมักแทบไปดีนะจ๊ะเนาะ3 ปีแขวฝนจะเหลือบ่ <laughs> อีก3 ปีข้างหน้า แซ่บจ้ะ หิวข้าวก็เลยบวก อ้างอีกก่อน ถ้าแอนเบิ้งขอบคุณนะจ๊ะกระเป๋าที่ซื้อมาฝากนะ ของขวัญวันเกิด <laughs> ขอบคุณจ้ะ รู้สึกแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้จ้ะบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ผ่านมาโดนแล้วแต่เพิ่นย้อนหลัง ฝนหยิบมาให้เบิ่งเนาะ ผู้เพิ่นซื้อให้เพิ่นจะได้ชื่นใจ นี่จ้ะ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ส่งไปรษณีย์มาให้ ขอบคุณจ้ะ แอนนะ แอนคนลพบุรี Channel เพิ่นมีช่องพร้อมอุ้ย <laughs> เพิ่นมีช่องพร้อมจ้ะ แต่ช่องเพิ่นน่ะกำลังเพิ่นห่วงก็เริ่มเฮ็ด กำลังฝึกเฮ็ดอะจ้ะ ที่ถามฝนแล้วว่าเป็นหยังคือมีน้ำสองแก้วอะจ้ะ ฝนเตรียมไว้ให้อั่งเปาจ้ะ ที่แรกฝนติมากินน้ำ คือได้คือดีจะงอน ลงไปคือเก่า <laughs> อิ่มน้ำซะบ่ ฝนแฮ่งเป็นคน คันกินน้ำหลายๆ นี่สิอิ่ม อิ่มง่ายจ้ะ คันฝน ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์นี่ ฝนสิกินน้ำบ่ได้เลยจ้ะ ฝนสิจิบๆ เอา แก้วหนึ่งก็บ่เบิดเว้ย ฝนตาซ้อนอยู่นะ ซ้อนเตรียมไว้ให้น้องอั่งเปาเพิ่น ไปกินบุฟเฟ่ต์ น้ำฝนสิบ่เบิดพอแก้วจักเทื่อจ้ะ เพราะว่าถ้าฝนกินน้ำเบิดแก้วปุ๊บ อิ่มทันที ไก่ย่างอันนี้ซื้อมาแล้วจ้ะ ซื้อมาแล้วแต่ว่าฝนหังอบเพิ่มจ้ะ เพราะงั้นบ่สุก มาเลยจ้ะ อันอีกแล้ว คันบ่เซาเหงาก็บ่เซาเอิ้นแล้วจ้ะ เอิ้นอยู่นั่นล่ะ บักพริก บักพริก มื้อนี้ฝนหิวข้าวนะจ๊ะ ฝนกินเร็วๆ จั่งใดบุ แต่สิจุก เอ้ย แล้วสิแค้น ปกติก็หิวจ้ะ แต่มื้อนี้มันหิวแฮง ทั้งอยากนำ อยากกินหลายมื้อแล้ว หังบ่ได้กินจักเทื่อจ้ะ บ้า ฝนคาแต่เว้าหลาย ฝนลืมเบิ่งเวลา แต่ว่าตำซั่วกะสิเบิดแล้วจ้ะ ได้เล็มแล้ว <laughs> ตำสองแก้วกินผู้เดียวจ้ะ เกือบเบิด แก้วที่สองได้ครึ่งแล้วโลด เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนพากินตำซั่วแล้วจ้ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงเยอะแยะเลยนะ แซ่บๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจ้ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอดเลย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ผู้ใดบ่ได้เคยทักทายฝนก็ลองเข้ามาทักทายเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ฝนก็สิพยายามค่อยๆ ตอบคอมเมนต์ไป ก็เหลือคอมเมนต์ที่ฝนยังบ่ได้ตอบก็ประมาณสองวิดีโอบ่จ้ะ เดี๋ยวฝนจะเข้าไปตอบเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามาทัก ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายจ้า